เฮ้ยแกเป็นคนที่เที่ยวเก่งไปเลยเนาะ
เอาเวลามาทำงานได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
มดดำเชื่อไหมเขาว่าง3 วันเขาบินไปอเมริกา
นี่ยิ่งกว่าหนูนะ
ไม่ใช่
เธอว่าง3-4 วันไปอเมริกา
แต่มาเป็นเด็กๆตั้งแต่เป็นเด็กๆนักร้องวันแรกอ่ะ
ครับ
ฉันถามว่าอยากได้อะไรวะในวงการพูดกันว่าอยากพาครอบครัวเที่ยวเมืองนอกทุกเดือน
หนูจำเลย
อันนั้นฉันจำได้ตั้งแต่มัน
ความ
ครับ
เด็กๆตั้งแต่เป็นดีเจเหมือนพวกเราอ่ะ
ใฝ่ฝันเขา ใช
ครับ
ถามว่าไอ้แกดังแล้วนะอย่างเงี้ยแกทำอะไรไม่ไอ้จะต้องเก็บเงินเยอะๆแล้วก็จะต้องพาครอบครัวไปเที่ยวเมืองนอกทุกเดือนหรือทุกปีมันบอกฉันอย่าง
่
ใช
นั้นนะ
แล้วความฝันพี่ไอเคยให้สัมภาษณ์บอกว่าอยากไปเที่ยวรอบโลกตอนนี้เก็บไปกี่ประเทศ
่
ได้กี่ประเทศแล้วคะ
แล้วพี่ไอ
โหไม่ได้นับแบบจริงๆจังๆแต่คิดว่าเกิน90ครับเกิน 90 ใช่
โอ้โห ไอดอลไอดอลบุโกะ
จริงเหรอ
เออเออ
แต่อันนี้เขาไปเป็นเดือนไอ้ไปทีแบบ3วัน5วัน7 วัน
ก็ตกใจมากว่าง4 วันไปนิวยอร์กอ่ะ คิดดูดิ
มันคนมันชอบบินอะเนาะ
ชอบเดินทางแต่ว่าก็ได้
เออ
ล่าสุดไปเยอรมันมาบอกขอ3
หลับ ยาว
วันก็ได้เพราะอยากขึ้นเครื่องบินแปลกคนมาก
ๆหลับไปไงแล้วก็ไปเที่ยวแบบ3-4วันอะไรเงี้ย
แล้วก็กลับ
แล้วกลับมา
แล้วก็กลับครับเพราะว่าเราต้องมาร้องเพลง
คือหาเงินไว้เที่ยว
ใช่ทำมาหาเที่ยว
หาเงินไว้เที่ยว
<laughs> ใช่ครับใช่
คืออย่างแรกคือมันจะต้องสบายจะใช้ชีวิตอย่างมันก็ได้นะแต่อย่างแรกต้องห้ามมีหนี้มีสินก่อน
ใช
ถูกต้อ่ง ถูกต้อง
ไม่แต่ต้องบอกอย่างนี้ว่า10กว่าปีที่แล้วที่เจอกันอะทำงานอย่างเดียวไม่ไปไหน
บ้าน
หนัก
เลย
เพิ่ง
เลย
อ๋อ
มาเที่ยว
ใช่
เหรอ
หลังๆนี้เอง
แต่ว่าสัก 10แบบก็คือ10 ปีหลัง
ฉันก็เห็นแกก็เที่ยวมาตั้งนานแล้วไอ้
ก็เรื่อยๆก็เรื่อย
ไม่ ตอนสมัยแบบว่าช่วงงานเยอะๆไม่มีเวลาเที่ยวใช่ไหมช่วงที่แบบกัดจะดัดอ่ะ
ๆอ่า อาจจะแบบ 3-4เดือนทีอะไร
ทุกอีเวนต์นะ
เออ
เงี้ย
บุโกะไปที่ไหนบุโกะเจอพี่ไอหมดเลย
ใช
<laughs> ขอ่บคุณครับ
จริงเหรอ
จริงๆพี่ไออะ
จริง
ก็มันเป็นคน entertain เก่งสุด
ต่างจังหวัดน่ะ
ก็งานอีเวนต์พวกงานเลี้ยงบริษัทเจอทุกงาน
ครับ
งานภายใน
งานเลี้ยง
จริงๆงาน
ที่
ภายในไว้ใจผม
ภายในอ่ะ
บางคนบอกว่าไม่เห็นหน้าจอเลยเขาอยู่งานภายในค่ะหนู
เจอตลอด เจอตลอด
คือเชื่อไหม ว่าตอนแรกไปเป็นนักแสดงอิสระเนี่ยเกือบ10
เออ
ปี
เกือบ10ปีประมาณ8ปีอย่าเรียกว่านักแสดงเลยเพราะจริงๆก็อยู่ในสายร้องเพลงนี่แหละครับแล้วก็ร้องเพลงประกอบละครแล้วก็ไปอีเวนต์อย่างที่บอกเป็นงานเลี้ยงภายใน
ค่ะ ค่ะ อืม
จนลืมคิดไปเลยว่าเราต้องทำเพลงเพราะว่าเหมือนชีวิตมันลงตัวที่แบบว่าเอ้ยทำงานร้องเพลงนะแล้วก็ไปเที่ยวนะอะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้คิดที่จะทำเพลงใหม่
อืม อืม
จนป๋าเต้จัดคอนเสิร์ตตอนนั้นจำได้ว่า Y2K ใช่ไหม
ๆใช่ครับ
ค่ะ
Y2K มีไอซ์ด้วย
มีด้วยครับ
อืม
นั่นแหละเป็นจุดเริ่มต้นว่ากลับมาแกรมมี่เหอะ
ก็ผู้ใหญ่ก็น่ารักมากนี่ต้องขอบคุณนะครับขอบคุณทาง Grammy GMM Music ขอบคุณคุณฟ้าใหม่ขอบคุณคุณน้ำนิรมนนะครับแล้วก็ขอบคุณ Grammy Gold ด้วยสังกัดใหม่ของไอซ์ตอนนี้นะครับแล้วก็ผู้ใหญ่ทุกท่านเลยที่อาร์ติสด้วยเหมือนแบบทุกคนอยากให้กลับมาทำงานบอกว่า
ค่ะ
อืม
เหมือนเขารู้สึกว่าโอเคในฟังก์ชันของการร้องเพลงงานเลี้ยงภายในอ่ะเราทำเพื่อให้หารายได้ไปใช้ชีวิตอ่ะมันถูกแล้วแต่
อ่า
อืม
ว่าเราต้องเอาตัวเองอ่ะกลับเข้ามาอยู่ใน media ด้วย
อืม
เพื่อที่มันจะได้เหมือนแบบตัวเราเองก็จะได้เหมือนแชร์ระยะตัวเองได้อีกอะไรอย่างเงี้ย
แล้วไม่หายไปไหนยังอยู่
ใช่
อ่
ในมีเดียตลอดเว
ครับใช่ครับ
า
ลา
ก็รู้สึกว่ามันก็ลงตัวก็กลับมาทำเพลงแล้วกัน
ค่ะ
เออว่ะแต่ถ้ามุดเปิดไป
อืม
ครับ
Workpoint กูนึกว่ามึงย้ายไปอยู่ Workpoint เรื่องจริงนะ ถ้าเปิดไปช่อง Workpoint กูไอ้ไอ้เป็นพิธีกรประจำ Workpoint ช่อง 23 ไปแล้ว
Commentator
เอา
มันจะต้อง
commentator
commentator
เขาไม่เป็น
ฉันก็ว่าเธอเป็น
ไม่
commentator
พิธีกรประจำ
บางทีเจอแบบวันนี้กี่เทปสองเทปพี่ดาเออสองเทปสินะ
อาชีพห ลักย้ายไปอยู่ Workpoint ง่ายกว่า
ไม่เป็นรักในอาชีพ commentator
ให้คำแนะนำเด็กๆ Young Generation
ครับผมใช่ก็
เออ
แกโสดอยู่ไหมเนี่ย
มีคน
โสดบ้างไม่โสดบ้างครับ
จริงเหรอ
จริง
ตอนนี้โสดไหม
ไม่โสด
โถ่เอ้ย
เพราะว่ามีแฟนๆทั่วไปเยอะ
เอามึงไม่
โอ๊
แยะมากมาย
ต้องพูดอย่างนั้นได้เลยไอ้รำคาญ
ย ไอ
เดี๋ยวนี้มันเป็นยุค 5G แล้วพี่ไอ้
รำคาญ
เออ
มันเป็น
ก็ไม่โสดอะคิดเอาเองว่ายังไง
แค่นั้นพอจบไม่โสด
เออ
บอกสิชีวิตไม่เคยโสด
แล้ว
เรารู้แล้วก็ เยอะ
ชีวิตบอกไปสิว่าชีวิตมึงไม่เคยโสดไอ้
มีบางช่วงบ้าง
อ๋อ
มีบางช่วงบ้าง
มีบางช่วงเล็กๆน้อยๆ
เล็กๆน้อยๆเล็กๆน้อยๆเฮ้ยเราก็รู้เยอะ
ไม่ไอที่ไม่สอนอะแค่อาทิตย์เดียว
จริงๆเราหลายๆคน
ครับ
มาร้องเพลงเดียวเหรอนี่
ใช่มาเพลงเดียว
แกไม่ร้องเพลงเก่าๆสักเพลงหนึ่งเหรอ
อุ๊ยเอาไว้เข้าหลังวันนี้แบบอยากให้ยกมาทั้งสวนก่อนนะ
อ๋อเหรอ อ๋อ
เรื่องนั้นก็อยากจะแชร์ เรื่องนี้ก็อยากจะแชร์ เอาให้หมดจัดให้เต็มแชร์แบบกันหมดเปลือกมดดำเขาอยากจะพูด ทุกคนถ้ายังไม่รู้ เข้ามาดูเข้ามาฟังแชร์แบบกันหมดเปลือก